สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมหมวดนิพนธ์ครับ วันนี้ครับผมขอนำเสนอระเบียบงานสารบัญนะครับ ในส่วนของระเบียบงานสารบัญในกองทัพบกเองก็จะมี ระเบียบกองทัพบกว่าด้วยงานสารบัญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับวัตถุประสงค์วันนี้ผมมีอยู่ สามประการนะครับ ประการแรกคือเพื่อเป็นการทบทวนนะครับ ยิ่งโตขึ้นนะครับ ก็จะยิ่งลืมนะครับเมื่อเราได้มีโอกาสได้ปฏิบัติงานนะครับ และการปฏิบัตินั้นเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เราก็จะหลงลืมเรื่องเกี่ยวกับพวกหลักการต่างๆนะครับ เรื่องที่สองก็คือ เมื่อจะทบทวนนะครับ แล้วนะครับ จะทำยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็คือคิดว่าตัวเองได้เพื่อนได้นะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มาทำวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วสนใจก็จะได้ไปพร้อมๆกันนะครับ อาจจะไม่ได้อะไรมากนะครับ เพราะผมไม่ใช่ คนเก่งหรือว่าอะไรในด้านนี้โดยเฉพาะ ถ้าเก่งแล้วก็จะ ถ้าจะหลับตาน่าจะนึกได้ แต่อันนี้หลับตาแล้วก็นึกไม่ได้ จึงต้องกลับมาทบทวนนะครับ เรื่องที่สามก็คือสำหรับน้องๆเพื่อนๆนะครับ ที่จะเข้ารับการทดสอบนะครับ ในกรณีที่มีความจำเป็นจะต้องใช้ ในเรื่องของระเบียบงานสารบัญนะครับ ถ้าเกิดพวกท่านสนใจและมีโอกาสได้เข้ามาฟังนะครับ ก็อาจจะเกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองไม่มากก็น้อย นะครับ ในส่วนของระเบียบงานสารบัญปัจจุบันเนี่ยของกองทัพบกเองใช้ปี หกสาม นะครับ แล้วก็พวกเราที่ปฏิบัติงานนะครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ นอกจากว่า ทหารเองจะต้องทำการรบได้เยี่ยงทหารราบนะครับ แล้วก็ทหารเหล่าต่างๆที่เป็นเหล่ารบนะครับ เราจะต้องทำการรบได้ แต่ในอีกมิติหนึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันว่า เราต้องผูกพันแล้วก็เกี่ยวกับเอกสารนะครับ การผูกพันและเกี่ยวกับเอกสารนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ นายทหารนะครับ ชั้นสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ น้องๆนะครับพลทหารหรือในสิบนะครับ เริ่มตั้งแต่พลทหารเดินเอกสาร ในบางกรณีนะครับ หรือว่าน้องๆเสมียน น้องๆพนักงานราชการที่มีโอกาสได้จัดทำเอกสาร ย้อนกลับไปในกรณีที่เข้าบรรจุมาครั้งแรกๆนะครับ สิ่งแรกๆที่จะต้องรู้จักก็คือ หนึ่ง ระเบียบงานสารบัญนะครับ เป็นหัวใจสำคัญในการเริ่มรับราชการสำหรับน้องๆที่ ทำงานในสำนักงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์เอกสาร พี่ๆพี่เลี้ยงนะครับ ก็จะพร่ำบอกพร่ำสอนตลอดนะครับ อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับ การทำการจัดทำบันทึกข้อความนะครับหน้าสามหลังสองตัวเอกสารเท่าไหร่นะครับวันที่นะฮะเท่าไหร่นะครับหน้าเคาะเท่าไหร่หลังเคาะเท่าไหร่นะครับระยะห่างระยะบรรทัดนะครับอันนั้นคือแนวทางปฏิบัติ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ควบคู่กันก็คือ หลักการหรือระเบียบที่ว่าไว้ เมื่อเราปฏิบัติแล้วเกิดความเคยชิน เราจะลืมระเบียบนะครับเช่นเดียวกันกับผมที่อาจจะต้องมาทบทวนกันในวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาก็เหมาะในเรื่องของการฟังนะครับฟังในรถนะครับฟังตอนเช้า ฟังก่อนนอนนะครับซึ่งผมมีช่องทางอยู่ เป็นช่องทาง YouTube แต่ไม่ได้มีอาการพัฒนาขึ้นเท่าไหร่นะครับก็อันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ว่า ปีนี้น่าจะปีที่สี่แล้วมีช่องกับเขามาแต่ก็ยังไม่ถึงไหนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยๆพัฒนา สิ่งอื่นไม่สำคัญนะครับแต่สิ่งที่เราได้ทำให้เพื่อนๆหรือทำให้ผู้อื่นได้เกิดประโยชน์นั่นคือสิ่งสำคัญสำหรับผมนะครับอันนี้ผมเชื่อว่า มันมีความสุขนะครับที่ได้ทำมาเริ่มกันเลยครับในในส่วนของ ระเบียบกองทัพบกว่าด้วยงานสารบัญประการแรกเราต้องรู้จักก่อนว่าชื่อระเบียบชื่ออะไรอันนี้ผมพูดบ่อยแล้วตั้งแต่ต้นคลิปมาเราพูดบ่อยแล้ว แต่ในส่วนของประการต่อมาถามว่าใครเป็นผู้รักษาระเบียบอันนี้แน่นอนนะครับผู้ปฏิบัติงานมาเรารู้อยู่แล้วว่าใครเป็นผู้รักษาระเบียบนะครับแต่น้องๆที่บรรจุใหม่หรือว่าน้องๆพนักงานราชการนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาปฏิบัติงานในกองทัพบกนะครับ จะได้ทราบนะครับก็คือเจ้ากรมสารบัญทหารบกเป็นผู้รักษาระเบียบนะครับ สำหรับ การบังคับใช้ก็คือบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้คือถ้าจะออกข้อสอบก็คือแน่นอน สาม ข้อนะครับอาจจะเป็นข้อง่ายๆแต่บางครั้งถ้าไม่ได้ดูก็อาจจะ ตกม้าอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ว่าบังคับใช้เมื่อไหร่เจ้ากรมชื่ออะไรเอ้ยจะไม่ใช่ครับผิดจุดครับเจ้ากรมใครเป็นผู้รักษาระเบียบนะครับอันนี้ขยายความนิดนึงในส่วนของผู้รักษาระเบียบนะครับอย่างเช่นระเบียบงานส่งกำลังบำรุงอย่างนี้ก็จะมีเจ้ากรมส่งกำลังนะครับ ระเบียบเกี่ยวกับพวกด้าน ต่างๆก็จะมีเจ้ากรมสายนั้นเป็นผู้กำกับดูแลนะครับ เป็นผู้รักษาระเบียบนะครับในส่วนของ เรื่องของระเบียบงานสารบัญนะครับประโยชน์ที่จะได้รับก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นการอ้างอิงเอกสารนะครับเอาไว้อ้างอิงเอาไว้ในส่วนของเก็บไว้รับตรวจรวมถึงเก็บไว้เป็นทางประวัติศาสตร์ และที่สำคัญอีกประการก็คือเป็นเครื่องมือนะครับในการติดต่อระหว่างหน่วยงานราชการ เป็นเครื่องช่วยความจำนะครับ อันนี้คือเป็นประโยชน์ของระเบียบงานสารบัญนะครับ ในส่วนของโรงเรียนสารบัญทหารบกนะครับ ก็จะมีครูอาจารย์นะครับ สอนอยู่ที่โรงเรียนสารบัญทหารบก มีที่ตั้งอยู่ที่กรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับ ส่วนตัวผมเองก็มีโอกาสได้รับความรู้จากครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่งก็ต้องนำเรียนท่านว่าก็ลืมนะครับ สิ่งหนึ่งที่มาทำให้เราสามารถปฏิบัติได้นอกจากแบบธรรมเนียมที่เราปฏิบัติกันประจำนะครับ แล้วก็ต้องค้นคว้า แล้วก็ต้องถามอาจารย์นะครับ เพิ่มเติมในบางเรื่องที่จะต้องปฏิบัตินะครับสำหรับระเบียบงานสารบัญนะครับข้อหก ข้อหก ถ้าพวกท่านเปิดก็จะพบว่าในเรื่องของความหมายในทางปฏิบัติงานเนี่ยเรารู้เราทราบนะฮะเราก็ผมก็จำไม่ได้ทั้งหมด แต่สำหรับน้องๆที่ทำการทดสอบท่านต้องจำนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเป็นผู้ออกข้อสอบ ก็จะต้องจำไว้บ้างนะครับ อย่างเช่นความหมายของมันนะครับ ความหมายของคำว่างานสารบัญหมายถึงอะไรนะครับ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะนี้นะครับ อย่างเช่นงานสารบัญก็คืองานที่เกี่ยวกับการบริหารงานเอกสารหรือหนังสือนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่การจัดทำนะครับ การรับ การส่ง การเก็บเอกสาร การยืม และการทำลาย ในส่วนของคำว่าส่วนราชการหมายถึงอะไร อย่างเช่น กระทรวง ทบวง กรม นะครับ ข้อใดไม่ใช่ เป็นต้นนะครับ อันนี้พวกท่านอาจจะต้องดูความหมายในตัวระเบียบจะอยู่ในข้อหกนะครับสำหรับน้องๆที่ทำการทดสอบเรื่องความหมายก็ทิ้งไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับส่วนราชการของกองทัพบกนะครับ มีความหมายว่าหน่วยงานระดับกองร้อยหรือเทียบเท่าขึ้นไปนะครับ ในส่วนของกองร้อยหรือเทียบเท่าขึ้นไปคำว่ากองร้อยก็คือก็จะเป็นส่วนราชการของอยู่ภายใต้กองทัพบกเช่นเดียวกันนะครับ ทหารเราก็จะมีกองกองทัพบก กองทัพภาคนะครับมณฑลทหารบก กรม กองพลอะไรครับ กองพล กรมนะครับแล้วก็กองพันกองร้อยนะครับ หมวดตอนอะไรก็ว่าไป อันนี้เป็นการไล่ในลักษณะของหน่วยส่วนราชการนะครับ แต่ในความหมายของระเบียบงานสารบัญให้หมายถึงหน่วยงานระดับกองร้อยหรือเทียบเท่าขึ้นไปนะครับ สำหรับระเบียบปี หกสาม เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องหลายหน่วยงานเริ่มหลายหน่วยงานในกองทัพบกเริ่มเอามาบังคับใช้แล้วนะครับ ในส่วนของ ระเบียบงานสารบัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะมีความหมายของมันเช่นเดียวกันนะฮะระเบียบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์นะมีความหมายว่าการรับส่งข้อมูลข่าวสาร หนังสือผ่านระบบสื่อสารด้วยวิธีอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ระดับในส่วนของรัฐบาลนะครับลงมาที่มีการเริ่มใช้ระเบียบงานสารบัญอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ต่อไปนะครับจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับลักษณะของหนังสือราชการที่เราเห็นน่ะมันก็จะมีด้วยกันอยู่สองประเภทนะครับประเภทแรกก็คือ เฉพาะทางรูปแบบนะครับนะเป็นลักษณะ เป็นลักษณะเฉพาะทางรูปแบบแล้วก็อีก ประเภทหรือลักษณะหนึ่งก็คือเป็นเฉพาะทางเนื้อหา เรามาดูในส่วนของลักษณะเฉพาะทางรูปแบบเนี่ยก็จะมี หนังสือตาคุดนะและที่ที่มีตาคุดในตำแหน่งที่กำหนดนะครับแล้วก็รวมถึง มีรูปแบบที่แน่นอนและ ต้องปฏิบัติตามนะครับ รวมถึงมีการกำหนดย่อหน้าการเว้นบรรทัดที่แน่นอนอันนี้คือ อ่าเป็นลักษณะเฉพาะทางรูปแบบก็คือเน้นทางรูปแบบมีหนังสือตาคุด มีในเรื่องของรูปแบบที่แน่นอนตายตัวต่อมาอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นลักษณะทางเนื้อหาพวกเราจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะเนื้อหาที่สำคัญอยู่สามส่วนนะครับ ก็จะเป็นส่วนละหนึ่งย่อหน้านะครับย่อหน้าที่หนึ่ง มักเขียนนะครับบอกที่มาที่ไปของเรื่องสั้นๆ อันนี้เป็นความสำคัญที่ ที่เราจะต้อง คอยดูนะฮะอันนี้ ในส่วนของย่อหน้าที่สามก็คือเขียนสรุปและย้ำความเข้าใจนะครับก็จะอยู่ในส่วนของย่อหน้าที่สาม และในส่วนของย่อหน้าสำคัญก็คือจะอยู่ในย่อหน้าที่สองนั่นเองคือบอกความประสงค์ว่าจะทำอะไรนะครับการร่างหนังสือฉบับนี้การสื่อสารในครั้งนี้จะต้อง อบอกความประสงค์ว่าสาเหตุที่ร่างเหตุผลที่ร่างขึ้นมานั้นนะเพราะอะไรสรุปว่า มันจะมีด้วยกันทั้งหมดสามส่วนนะครับส่วนด้วย ส่วนละหนึ่งย่อหน้านะครับ สำหรับต่อมาก็คือในเรื่องของครุฑนะบางทีเราจะเห็นว่ามีครุฑนะครับมากมายมีขนาดต่างๆแต่ในส่วนของระเบียบกองทัพบกเองก็จะมีด้วยกันอยู่สองขนาดนะครับขนาดแรกก็คือขนาดสูงสามเซนติเมตรนะครับและขนาดที่สองก็คือขนาดสูง หนึ่งจุด ห้า เซนติเมตรนะครับโดยวัดจากปลาย ปีกถึงปลายหางนะครับอันนี้เราสามารถ เปิดอินเทอร์เน็ตดูนะครับว่า เป็นลักษณะใดในส่วนนี้คือเรามีเรารู้เลยว่ามีสองขนาดนะครับ ต่อไปจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับหนังสือราชการนะครับ เรา มีด้วยกันทั้งหกชนิดประกอบไปด้วยหนังสือภายนอก หนังสือภายในนะครับ หนังสือประทับตา หนังสือสั่งการ หนังสือประชาสัมพันธ์ รวมถึงหนังสือที่เจ้าหน้าที่จัดทำขึ้น หรือรับไว้เป็นหลักฐานของทางราชการ อันนี้เราจะเห็นว่าหนังสือเนี่ยมี หลายรูปแบบนะครับ ที่เราเห็นบ่อยๆ ก็จะเป็นหนังสือภายในกองทัพบกของเราเองที่มีการจัดพิมพ์เป็นประจำ ในกรณีที่มีตาประทับก็คือตาประทับแดงๆที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นหน่วยระดับกองพลที่สามารถที่จะประทับตาออกได้นะครับ ต้องมีชั้นพลตรีขึ้นไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ สำหรับหนังสือภายนอกนะครับ มีด้วยกันสองชนิดได้แก่ที่ใช้ภายในกระทรวงกลาโหมนะครับ และใช้ภายนอกกระทรวงกลาโหมนะครับ อันนี้คือ รายละเอียดท่านเปิดระเบียบดูนะครับ แต่ที่เราเห็นเนี่ยก็คืออย่างน้อยเรารู้ละมีสองชนิด นะครับ โดยทั่วไปมีสองชนิดนะครับ ก็คือหนังสือภายนอกที่ใช้ภายในกลาโหมนะคือหนังสือที่ติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธีนะครับ เป็นหนังสือติดต่อระหว่างส่วนราชการ หรือส่วนราชการมีถึงหน่วยงานอื่นใดนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่ส่วนราชการหรือที่มีถึงบุคคลภายนอกนะครับ ใช้กระดาษตาครุฑอันนี้คือความหมายของ หนังสือภายนอกที่ใช้ ภายนอกกระทรวงกลาโหมนะครับ อันนี้ก็จะเห็นบ่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของการใช้คำขึ้นต้นนะครับ กับบุคคลธรรมดา อันนี้ ข้อสอบก็สามารถที่จะนำไปออกได้เช่นเดียวกันนะครับกราบเรียนเนี่ยใช้กับประธานองคมนตรีนะครับ ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับ ประธานกรรมการป้องกันและปราบปราม การทุจริตแห่งชาติหรือปปชนั่นเองนะครับ ประธานรัฐสภานะครับ ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ประธานวุฒิสภา ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน